สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน ผม Toy Kuwan นะครับ <laughs> พบกันวันนี้วันอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565 ตอนนี้ก็บ่ายโมง 13 นาฬิกา 59 นาทีแล้วครับ <laughs> เลข 9 ดี พี่น้องครับดูสิ่งแวดล้อมครับมาแล้วครับ รายงานความคืบหน้าและก็สิ่งแวดล้อมจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องดูสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่คือ ซุ้มประตูของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องดูความยิ่งใหญ่นะครับ สมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามจะพยายามทำ สุสานแห่งนี้ ให้ยิ่งใหญ่สมกับชื่อสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องดูนะครับ ดูซุ้มประตูนะครับเทเสา วันนี้เทอีก2ต้นเพราะเสามันสูงเทได้ครั้งละ2ต้นเองเพราะว่าเสามันสูงเกือบ8เมตรพี่น้องดูนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ เหล็กหน้า10เมตรยังจะสูงกว่าเหล็กอีกเมตร1เมตรเท่ากับว่าพี่น้องเห็นเสาปูนขึ้นไหมเห็นไหมครับเสาปูนเทเสร็จจะต้องมีคานอีก2ชั้นเพื่อจะได้ทำป้ายชื่อแล้วก็มีหลังคาขึ้นอีกประมาณ เกือบ4เมตรแหละครับพี่น้องดูความยิ่งใหญ่ของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยดูซุ้มประตูนะครับ มาพี่น้องตามผมมานะครับ วันนี้จะรายงาน2เรื่องเรื่องแรกก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับซุ้มประตู แล้วก็พี่น้องเห็นไหมครับ ซุ้มประตูตรงนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นศาลาเห็นไหมครับศาลาพบสุข <laughs> ศาลาพบสุขข้างๆศาลาก็จะเป็น ที่พัก คนสวนแล้วก็ ที่พักคนสวนแล้วก็ห้อง ที่พักคนสวนแล้วก็ ห้องน้ำชายหญิงพี่น้องดูนะครับ วันนี้ Toy Kuwan จะรายงานสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างเลย ดูนะครับ พี่น้องดูนะครับ ดูความยิ่งใหญ่ของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องดูครับ <laughs> โอ้โหสร้างเสร็จพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงเลย ว่า <coughs> จะสมกับชื่อ สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยหรือเปล่านะครับพี่น้องตามผมมานะครับ นี่2นาทีกว่าแล้ว วันนี้รายงานเรื่อง ซุ้มประตู ศาลาพบสุขก็ก้าวหน้าไปเยอะเลยครับเหล็กออกไปเยอะแล้ว มาตามมา เราจะรายงานเรื่องงานภาคสนามด้วยเพราะว่าวันนี้เขาจะมา งานภาคสนามก็คือขุดสระ เท่ากับสนามฟุตบอลเสร็จแล้วพี่น้องเห็นดินไหมครับนี่ ตอนนี้ถนนกับดินเราเสมอกัน พูดง่ายที่เราสูงกว่า10เซนแต่เราจะถมดินขึ้นอีกประมาณ50เซน นะครับจะถมดินขึ้นอีกประมาณ50เซนส่วนของดินตรงนี้เสร็จแล้วตรงที่ฮวงจุ้ยทำสุสานทำหมวทำหมาโน่นนะครับ ตรงโน้นแหละครับตรงต้นช้ำชานะ ส่วนนั้น2ไร่เราจะสูงกว่าที่นี่อีก40เซนเท่ากับว่า ตรงฮวงจุ้ยสุสานนี่สูงกว่าถนนประมาณ 90 เซนเกือบเมตรหนึ่งอ่ะ1 เมตรนะพี่น้องดูเราให้ความสำคัญเรื่องความสูงนะครับ พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวพี่น้องผมจะพาไปดูใกล้ๆสระนะครับ พี่น้องผมขออนุญาตต่อนะครับ ผมมาถึงสระแล้วพี่น้องเห็นไหมครับเฮียออสรับเหมา ตอนนี้รับเหมาถมดินขุดสระสระตรงนี้เราจะขุดอีก ลงอีกประมาณ 4-6 เมตรนะครับ โดยกำลังต้องสูบน้ำออก สูบน้ำออกแล้วก็ขุดลงไป 4-6 เมตร เพื่อเอาดินมาถมส่วนที่ผมบอกพี่น้องคือ จากนี้ขึ้นไปอีก 40 ส่วนตรงนี้ฮวงจุ้ยนี่อีก 50 เท่ากับว่าประมาณ 90 เซนนะครับฮวงจุ้ยของเราสูงกว่าถนนประมาณ 90 เซนก็เลยขออนุญาตรายงานให้พี่น้องทราบถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับภารกิจทำสุสานต่อไปงานภาคสนามอาจจะรายงานบ่อยนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มแล้วเครื่องจักรเขาเริ่มว่างเขาจะมาสูบน้ำออก สูบออกเสร็จแล้วเขาจะขุดขับขุดสระให้มันกว้าง 40 ยาวประมาณ 80 ประมาณเท่ากับสนามฟุตบอลแหละโดยที่พี่น้องเห็นไหมครับ ดินตรงนี้ลงลึกลงไปอีกประมาณ 4-6 เมตร เอาดินตรงนี้มาถมตามที่ผมพูดให้พี่น้องทราบ พี่น้องมีอะไรสอบถามสงสัยสอบถามได้นะครับ เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบางโคทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ ทุกคนจึงสามารถวิจารณ์ได้นะครับ Toy Kuwan สวัสดีครับ